สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆหวยนะครับ ช่องชัยดูเฮงทุกๆท่านกันเลยนะครับ มาแล้วนะครับ สูตรนี้งวดที่แล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคเนาะสำหรับในเด่นล่างทั้งสามสูตรนี้นะครับ ยังไงถ้าใครถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วย ผลที่ออกนะครับก็จะเป็นในที่ในเก้าสอง นั่นแหละ ก็เข้าไปทุกสูตรเลยนะครับเนาะเข้าไปทุกสูตรเลยเสียดายเนาะ อืมมันมาชนกันกับศูนย์กับหนึ่ง ศูนย์กับหนึ่งแบบเนี้ยไม่มาศูนย์กับหนึ่งครับ ไม่มาล่างเลยนะครับ ไปออกบนเนาะอืมนะครับ เอหรือว่าถ้ามันชนสองตัวสามสูตรแบบเนี้ย นะครับ มันก็เหมือนกับงวดนี้ เนาะ เออเนี่ยมันก็มาออกศูนย์เจ็ดเนาะ หรือว่าถ้ามัน ชนกันแบบเนี้ยหรือว่าเราจะต้องไปดูนะครับในงวดก่อนหน้าเนาะที่มันมาออกอะไรเนี่ยก็ยังมาศูนย์เจ็ดเลยเนาะไปออกบนนะครับ อ่ะโอเคนะครับ มาดูต่อนะครับทั้งสามสูตรนี้นะครับเราก็จะมาชนกันในสูตรเลขเด่นในนะครับงวดที่แล้วก็เข้าไปนะครับชุดเดียวเนาะอ่ะมาดูกันนะครับเนาะยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ มาดูในสูตรแรกกันเลยนะครับ สูตรแรกนะครับในสูตรนี้นั่นแหละก็เข้าต่อเนื่องนะครับมา หลายงวดแล้วนะครับ ก็อาจจะหลุดบ้างนะครับเนาะในเด่นล่าง เรามาดูกันต่อนะครับ สูตรนี้ ตามนี้นะครับสำหรับวิธีการคำนวณ เรามาหาในงวดล่าสุดกันเลยนะครับ ก็จะเอาผลในงวดที่แล้วเนาะก็จะเป็นในที่ในสาม สาม หก หนึ่งนะครับแปด ศูนย์ เจ็ดล่างก็จะเป็นในที่เก้า สองนะครับ สูตรนี้ให้ทำอะไรบ้างนะครับนำหลักพันหลักพันก็จะเป็นหนึ่งนะครับ แล้วก็หลักร้อยเนาะหลักร้อยก็คือแปด จะคูณนะครับทั้งหมดด้วยเลขคงที่สองนะครับ หนึ่ง สองได้สอง แปด สองเป็นสิบหกนะครับจับบวกกัน ก็จะได้แปด ต่อมานะครับ สูตรบอกเพิ่มแต้มลดแต้มเนาะอ่านะครับเพิ่มแต้มก็จะเป็น เก้าลดแต้มก็จะเป็นเจ็ด ก็จะได้แล้วนะครับใน งวดนี้เจ็ด แปด เก้า เจ็ด แปด เก้าเนาะงวดที่แล้ว ออกแปด ศูนย์ เจ็ดเนาะเลขงามนะครับเนาะ เก้า สอง อ่ะก็มาในเก้านะครับ เข้ามาเหมือนกันนะครับ นี่ เหมือนกันกับในงวดนี้เลยนะครับเนี่ยเจ็ด แปด เก้าเนี่ยก็เจ็ด แปด เก้าเนี่ย เก้า ศูนย์งวดก่อนมาศูนย์งวดนี้มาเก้าเออนะครับหรือว่าจะสลับกันเนี่ย อ่ะนั่นแหละนะครับเนาะสูตรแรกนะครับได้มาแล้ว นะครับต่อมาในสูตรที่สองนะครับเด่นล่างในสูตรที่สอง นี่แหละที่ลงก็พูดกันไปลงพร้อมๆกันนะครับก็อาจจะมีหลุดบ้างนะสูตรนี้ ผลออกเก้าสอง นะก็มาในที่ในหลักหน่วยนะครับเนาะเพราะว่ามันหลุดไปสองงวดติดแล้วต้องกลับเข้ามาได้นี่นะครับสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับปรับปรุงกันไปเนาะ นะครับก็ในงวดล่าสุดจะได้ในเลขไหนนะครับขั้นตอนการสูตรก็จะมีประมาณนี้นะครับ อ่ะเรามาดูกันเลยนะครับเนาะ อันนี้ในสูตรที่หนึ่งเนาะ นี่สูตรที่สอง สูตรที่สองนี้นะครับสูตรก็ให้นำในหลักพัน นะครับหลักพันก็จะเป็น หนึ่งเนาะ ทำด้วยในหลักสิบล่างนะครับมาสองตัวเนาะ สิบล่าง ก็จะเป็นเก้านะครับ แล้วก็เก้า จะคูณด้วยเลขคงที่เก้า เก้าแล้วก็แปดนะครับ เก้า เก้าแล้วก็แปดเนาะหนึ่งเก้าได้เก้าเด้อ เก้าเก้าเป็นแปดสิบเอ็ดเนาะ เก้าแปดนะครับเป็น เก้าแปดเป็น เจ็ดสิบสองเนาะอ่ะก็จับบวกกันนะครับตัดไปก็เหลือสอง สูตรก็คือให้ นะเพิ่มแต้มลดแต้มนะเหมือนกันกับในสูตรแรกเพิ่มแต้มไปเป็นสาม ลดแต้มมาก็จะเป็นหนึ่ง นะครับก็จะได้นะครับในหนึ่ง สอง สาม ก็มารอดูผลแล้วกันนะครับว่าจะออกไหมนะครับส่วนในสูตรที่สาม สูตรที่สามนี้ก็จะเป็นในนะครับ ในเด่นล่างเนาะก็จะเป็นในสูตรสิบล่างเดินดีนะครับ ในหลักสิบเนาะของล่างเดินดีเก้าเก้านี่ แยกออกมานะครับอันนี้เป็นสูตรหลักสิบ ซึ่งก็ใช้มาตั้งแต่ปีในปีที่แล้วแล้วนะครับสูตรนี้เข้ามาทั้งหลักสิบแล้วก็หลักหน่วย นี่นะครับอาจจะมีหลุดบ้างเนาะหลุดไปสองงวดติดบ้างนะครับงวดนี้ก็กลับเข้ามาแล้วนะครับ ก็ยังเข้าต่อเนื่องเนาะ แปดศูนย์เจ็ด เก้าสอง นี่ก็ยังมานะครับงวดก่อนก็มาหลักสิบ เออพักหลังๆนี่ติดหลักสิบมาด้วยเนาะ เรามาดูนะครับว่าในงวดนี้จะได้ในเลขไหนนะครับ ก็ขอให้มันชนกันกับในสองสูตรเมื่อกี้นะครับเนาะเออจะได้เลือกง่ายๆหน่อยนะครับ นี่แหละสูตรนะครับวิธีการคำนวณสูตร ก็จะนำในนะครับนำหลักสิบล่างเนาะนะครับบวกเลขคงที่เก้าร้อยคูณเลขคงที่เก้านะครับสิบบนคูณเลขคงที่เก้า สิบล่างคูณเลขคงที่เก้านะครับนั่นแหละนะครับจับบวกผลลัพธ์กัน ก็จะเพิ่มแต้มเนาะอ่ะมาดูกันเลยนะครับ ก็จะนำในหลักสิบล่างเนาะสิบล่างก็จะเป็นเก้านะครับแล้วก็ในหลักร้อยหลักร้อยก็คือแปดนะครับแล้วก็จะเป็นในหลักสิบบนจะเป็นศูนย์ เนาะแล้วก็สิบบนสิบล่าง สิบล่างก็คือเก้าเด้อ จะบวกเนาะข้างล่างก็จะเป็นคูณสามตัว เก้าอย่างเดียวเลยครับคิดอะไรไม่ออกจับบวกเก้าคูณเก้านะครับเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดนะครับ แปด เก้าเป็นเจ็ดสิบสองเนอะ อ่ะ ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์นะครับแล้วก็เก้า เก้าเป็นแปดสิบเอ็ด ได้แล้วนะครับก็จะเป็นแปดบวกกับสองก็คือศูนย์ เหลือหนึ่งนะครับได้หนึ่ง จับเพิ่มไปจับเพิ่มไป นะครับหนึ่ง สอง สาม ชนกันกับในสูตรที่สอง อ่าเรามาสรุปนะครับทั้งสามสูตรนี้ มีอันไหนบ้างนะครับก็จะ หนึ่งกรกฎาคม อ่ะนะครับ ก็สำหรับในสูตรที่หนึ่งเนาะก็จะให้ไปในที่ในเจ็ด แปด เก้าสูตรที่สองก็จะเป็นในที่ในหนึ่ง สอง สาม สูตรที่สามก็จะเป็นในที่ในหนึ่ง สอง สาม เหมือนกันเลยเนาะนะครับ ลองดูสถิติที่ผ่านๆมาของหนึ่ง สอง สามเนี่ย หนึ่ง สอง สาม วันนี้หลุดเนาะอืม เจ็ด แปด เก้า เจ็ด แปด เก้า ก็มีหลุดอยู่ไปงวดหนึ่งหนึ่ง สอง สามฝั่งนี้ไม่มี ก็ดูที่สองสูตรสูตรนี้มันชนกันสองสูตรชนกันเก้า ศูนย์ หนึ่งนี่ชนกันในแบบนี้ ก็มานะถือว่ามาในหลักหน่วยนะครับ มีอีกสักงวดไหมที่ชนกัน นั่นแหละนะครับเนาะเนี่ยมีคล้ายๆกันกับในงวดของวันที่สองนะครับสองพฤษภาคมเนาะที่อันนี้เป็นเก้าศูนย์หนึ่งนะครับสูตรที่สองนี่แล้วก็สิบล่างเป็นเก้าศูนย์หนึ่งเหมือนกันนะครับมาในหลักหน่วยเออจับคู่กันเลยนะเนี่ยนะครับเนาะ แล้วก็ในงวดล่าสุดนี่แหละ ก็ลองนำไปพิจารณากันดูนะครับล่างนะครับนี่แหละชนกันหนึ่ง สอง สามนะครับหรือว่าจะเอาหนึ่ง สอง สามเนี่ยนะครับมาจับกับตัวนี้ ก็ไม่แน่นะครับเนาะหรือว่าในงวดนี้อาจจะออกหนึ่ง สองหรือสอง สามนะครับเนี่ยเหมือนในงวดนี้ออกเลขพี่เลขน้องนะครับเนาะ ก็ลองนำไปพิจารณากันดูนะครับสำหรับในงวดที่จะถึงนี้นี่แหละ ชนกันในที่ในสองสูตรนี้นะครับยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับเฮงๆปังๆรวยๆนะครับกันทุกคนทุกท่านก็สำหรับในสองสูตรก่อนหน้านี้ นี่แหละครับ เนี่ยชุดเดียว เนี่ยแต่ไม่มีล่างเลยนะครับอันนี้เป็นสูตรล่างเนาะหรือว่าในสูตรนี้แต่ไปบนแล้วนะครับเม็ดเดียวในงวดที่แล้วนี่ศูนย์เจ็ดนะครับเนาะเออนะครับฟุกมานะครับเนาะชุดเดียว นั่นแหละนะครับเนาะมันก็มาชนกันกับในนี่เลยนะครับ ชุดวัดใจนี่ บนล่างนี่ มาชนกันนี่เนี่ย หรือว่าจะเป็นในสองที่จะมานะครับ แล้วก็เนี่ยจะมาจับคู่กันกับในสูตรเนี่ยนะก็เจ็ดสองเป๊ะๆเลย นะน่าสนใจนะครับเนาะ เนี่ย ที่ผมทำสูตรให้ดูในที่หวยเด็ดจัดไปเนี่ย สองตัวบนเนี่ย สองตัวบนเนี่ยมักจะมาเป็นตัวเด่นเนี่ยหลังๆเนี่ยเนี่ยตั้งแต่ในงวดนี้แหละนะครับหนึ่งแปดเนี่ยก็มาแปดเนี่ยมาบนด้วยหนึ่งเก้าเนี่ยก็มาเก้าล่าง สี่สองเนี่ยก็มาสอง หนึ่งสองเนี่ยก็มาสองเก้าหกเนี่ยก็มาเก้าเนี่ยระหว่างศูนย์เจ็ดเนี่ย เนี่ย จะเลือกเอาตัวไหนนะครับซึ่งมันเด่นเด่นเจ็ดเนี่ยเนี่ยมาชนกันกับในสูตรเนี่ย สถิติที่มันผ่านมาในล่างเนี่ย เก้าสองศูนย์เนี่ย สูตรนี้ไม่เข้าเนาะสูตรเนี่ย อ่าอันนี้ก็ไม่เข้าเนาะศูนย์เก้า อันนี้ก็ไม่เข้า นี่เลยครับก็ไล่ดูตามที่ลงจริงๆเลยนะครับใช้จริงๆเนี่ยแหละตั้งแต่ในงวดของวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับ หนึ่งสองสูตรนี่แหละ เก้าหนึ่งอันนี้ก็หลุดเนาะ เนี่ยแหละ เนี่ยสถิตินะครับ ก็ถือว่ายังเข้าเยอะกว่าเนาะเนี่ยเหมือนในสูตรที่สองนี่ แต่เต็มที่มันเข้ามาสองงวดติดเนาะนะครับเนี่ย เหลือโควต้าอยู่อีกงวดหนึ่งนะครับที่มันจะเข้าเนาะเนี่ยสูตรเนี้ยสูตรที่สองเนี่ยก็เข้ามาสองงวดติดนะเต็มที่ ก็ยังไงก็ขอให้เดินดีต่อเนื่องนี่สูตรนี้ก็เข้ามาสองงวดติดแล้วเหมือนกันนะครับ เนี่ยก็ขอให้เป็นงวดที่สามงวดติด อ่ะนี่แหละนะครับก็ชนกันกับในเม็ดเดียวคู่เดียวบนล่างนะครับก็ลอง นำไปพิจารณากันดูนะครับหรือหรือจะเอาเด่นเด่นเจ็ดนี่แหละนะครับเนาะเนี่ย เด่นเด่นเจ็ดนี่แหละนะครับถ้าว่าเจ็ดมันจะมาอีกก็จับไปเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสามก็น่าสนใจนะครับเนาะก็ลองเพิ่มแต้มลดแต้มเนี่ย เนี่ยมันก็เนี่ยเพิ่มแต้มลดแต้มมันก็เป็นเจ็ดสามก็มาวนอยู่ในตรงนี้เหมือนเดิม นะครับเนาะ อ่ะยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับเฮงเฮงรวยๆปังๆกันนี่แหละเลขนะครับก็ชนกันนะครับก็ขอให้โชคดีนะครับเฮงเฮงปังๆรับทรัพย์กันทุกคนทุกท่านนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับอ่ะนี่แหละนะครับเนาะสูตรเด่นล่างยังไงนะครับในคลิปถัดไปก็เดี๋ยวนะครับนำหลักร้อยมาให้ดูแล้วกันนะครับเนาะอ่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ